ตาดีเนาะอะไรอย่างงี้
อ๋อเออก็ผมชมทุกคนเลยครับ
คุณชมทุกคนเลยเหรอ
ครับก็ก่อนที่ผมจะชมนี่ไอซ์จะชอบสะกิดไหล่ตลอดเลยนะ
อ๋อคือเรารับสารมาจากเขา
ใช่แบบ
คือไม่ใช่แบบ
ก็คือเอาจริงกันทั้งคู่แหละผมว่านะ
จริงๆตรงเนี้ยไม่ต้องมีเราสองคนก็ได้พี่โดเอาไมค์ให้เขาสองคน สบาย
ไม่เริ่มพูดไปพูดมาเริ่มแบบเริ่มจะแย่แล้วเนี่ยผมกับเพื่อน
เริ่มช้า กระทิงแล้วสาวๆในงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับก็สวยๆทุกคนเลยครับ ครับน้องๆสวยทุกคนครับ
มีคนไหนที่เราแบบว่าปลื้มเป็นพิเศษไหม
ไม่มี
เรากลางๆไม่มี
คนไหน ไอมีอะไรจะพูด
เอ้า
ไอมีอะไรจะพูดคนไหน
อันไหนเล่าหน่อย
คนที่ไลน์มาหาไอ้อะกระทิง ว่าแบบว่าเฮ้ยคนนี้มาด้วยคนนี้มาด้วย
ไม่มี ไอ้นี่พูดไปเรื่อย
พูดไม่ได้ด้วย
ไอ้มันไลฟ์สดอยู่เพื่อน ไอ้ทีนี้ผมแย่เลยทีนี้ผมไม่
จะพูดอะไรอ่ะกล้องมันแดงอยู่เพื่อน ไฟแดงมันขึ้นอยู่เนี่ย
แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วทีนี้ผมก็แก้ไม่ได้ไง
อ๋อ
ไม่มีครับเอาจริงๆคือเราก็ชื่นชมทุกคน
ครับ
สวยสวยงามทุกคนครับผม
ก็คือไลน์มาหาไอทุกคน ว่า
ก็คือ
เหรอ
ฮะ
ไลน์มาหาไอว่าอุ้ยวันนี้ทุกคนเลยงี้ไหม
เอาไหนๆก็ไหนๆก็พูดกับกล้องไลฟ์แล้วกันถ้าอย่างนั้นก็สารภาพเลย
ครับ ไม่ก็ไม่มีเอาจริงผมไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นก็เราก็คุยกันเป็นเล่นๆไปครับ
ไม่มี ไม่มี เล่นๆไป
เล่นๆไป
เป็นเรื่องเมาส์
เราเป็นคน friendly
ใช่ครับ
เราเป็นคน friendly นะ
friendly ผมก็ใครสแกน QR code หมดอะ อะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยวต่อแถวแล้วปฏิทินก็เปิด QR code ได้เลยเดินผ่านก็สแกน
คุณกระทิง
ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงครับ
ปกติเนี่ยคุณกิจกรรมของคุณคือคุณชอบออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ต่างจังหวัดใช่ป่ะ
ใช่เป็นแบบ
ครับใช่ใช่ครับ
trail
ปกติขี่มอไซค์ครับ
อันนี้คือคิวเอ้ยไม่ใช่ถ่ายแบบไอ้ขับชมทิวทัศน์หรือว่าขับไปทำอะไรครับ
ก็เป็นเข้าป่าครับผมเดี๋ยวนี้ผมขับแบบเหมือนชอบไปทางมอเตอร์คอร์สเป็น enduro ครับ
โอ
เป็นแบบยางดอกหนาๆวิ่ง
้
ใช่ครับ
ลุย trail อย่างนี้
คือขับออกไปทีนี่คือกี่วัน
ใช่ ก็ใช้เวลาถ้าสมมุติว่าเราเริ่มทริปเราก็ประมาณ วันหนึ่งได้ครับเราออกประมาณ8-9 โมงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลงมาประมาณต้องลงมาก่อนมืดนะครับเพราะว่าตอนมืดเราจะขับยากหน่อย
อ่า
เพราะว่าข้างในนั้นมันไม่มีไฟ
มันเป็นทางป่าด้วย
170 125นะครับ
เอ้ยขอบคุณครับโอ้แบ่งเบาไปได้เยอะเลย
ครับ 170 125
แล้วมีใครนั่งซ้อนท้ายป่ะกระทิง
อ๋อไม่มีครับเก้าไอเก้าอี้มอไซค์ผมทำมาที่นั่งคนเดียวเลยครับ
เขากลัวคำถามเนี้ยเขาก็เลยตัดเบาะท้ายออก
ผมเลยไปตัวคนเดียวเลยผมรู้ตัวเลย
แล้วมันแบบ แต่พ่วงข้างเอา
ไม่แต่เขาอ่ะมีคนที่เขาชอบไปด้วยอ่ะคุณนิวนิสันไงใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เป็นดูโอ
นิว ใช่ใช่
นิวนิสันกับไอซ์เนี่ยใครร้ายกว่ากัน
โอ้โหนี่เขาอยู่ละแวกเดียวกันนะ สองคนนี้เขาอยู่ละแวกเดียวกันครับ
<laughs> ไม่ถึงอะไร
คืออะไรนะ
ใช่
หมายถึงว่าอยู่ซอยบ้านเดียวกัน
อ๋อ
อ่า แล้วคือ ผมเห็นหมดอะว่าเพื่อนผมทำอะไรอะ
<laughs> ผมเห็นหมดอ่ะผมก็เลยไลน์ไปหาเขา
ที่คุณเห็นหมดนี่เพราะคุณไปด้วยหรือเปล่า
ไม่คือผมรู้เลยว่าอ๋อเพื่อนตอนแรกเราก็สงสัยว่าเพื่อนเราชอบเลี้ยงหมาหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเลี้ยงเพราะอะไรอะไรอย่างนี้
เหมือนผมไปดูจริงๆ
จริงๆแล้วคือแบบ
เลี้ยงหมาเพราะอะไร
งานอดิเรกเขาเลยคือแบบว่าเลี้ยงหมาพาหมาไปคาเฟ่อย่างเงี้ย
แล้วคือเหตุผลที่เขาเลี้ยงหมาเนี่ยคือจริงๆคืออะไรคือ
เขาไม่ได้อยากเลี้ยงหมาพี่
เขา อยากอะไร
คือเขาอยากคุยกับคนที่มาเล่นกับหมาเขา
โอ้ อารมณ์แบบมาดูหมาไหม
ใช่
เราเลี้ยงหมาน่ารักมาก
ผมก็รู้เหมือนกันว่าทำไมกระทิงอะชอบขี่มอไซค์
คือเรา
เออ
เพราะว่าเขาอยากให้คนซ้อน
เออ โอเค
คิดว่าเท่เหรอขี่มอไซค์เท่เหรอ
เฮ้ยเรา
แย่แล้วตรงนี้สถาน
คือเอาจริง
พี่ผมว่า
ผมว่ามวยถูกคู่พูดเนี้ย
เปลี่ยนไมค์ดีกว่า
ใช่
ให้คนอื่นบ้างดีกว่าครับ
โอ้ยสนุกกำลังมันเลย
เออ
เอาป่ะ
เราแจกพัดไหมเป็นไหน
ได้นะเรามาขั้นรายการ
เราเข้ารายการก่อนให้เขาพักสงบศึกก่อนให้เขาสงบศึกก่อนดีกว่า
นิดนึงเมื่อกี้เหมือนไฟไหม้ บริเวณนี้
มาเรามาแจกพัดกันต่อ
เรามาแจกพัดกันดีกว่าแล้วนั่งกันง่วงกันหรือยังครับ
ง่วงไหมง่วงไหม
ง่วงยัง
อากาศข้างนอกมืดแล้วง่วงหรือยังครับ ถ้ายังไม่ง่วงขอเสียงอีกรอบนึงได้ไหมครับขอเสียงหน่อยเร็ว
ไม่แผ่วแล้ว
เสียงง่วงอ่ะเสียงง่วง เสียงง่วงมากเลย <laughs> อยากได้พัดไหม อยากใช่ไหมเรามาตอบคำถามกันดีกว่าเป็นสาย
ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากจะได้มันก็ต้องแลกเปลี่ยนกันนิดนึงใช้ความสามารถนิดนึงนะครับแต่ว่าเราพูดกันไปแล้ว
คำถามนี้ดีกว่า
อ่ะ
คำถามนี้เพราะเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกับน้องไอซ์มา แล้วก็น้องมิ้นด้วย ละครกลเกมรักออกอากาศวันไหนและเวลาเท่าไหร่ผมว่าคำถามนี้ตอบง่ายมากเลยอ่ะ เนาะง่ายไหมง่ายไหมทุกคน
จริงเพราะว่าละครเนี่ยเป็นกระแสด้วย
ง่าย ใช่
โด่งดังด้วยต้องบอกว่าคนที่ติดตามเนี่ยรู้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ทีเนี้ยความไวด้วยแล้วกัน
ความไวความไวเรามาหาผู้ชมมาผู้เข้าแข่งขันไหม
ได้
พร้อมไหมทุกคนพร้อมไหมพร้อมขอเสียงหน่อย
ดังหน่อยครับดังหน่อยมา
3 2 ยก
โอ้
พี่เสื้อเขียวครับขอเชิญหน่อยฮะ
เชิญครับ
กลเกมรัก
ออกอากาศ
ออกอากาศวันไหนและเวลากี่โมง
วันไหน เวลา ครับ
น้องไอซ์กับน้องมิ้นเป็นคน ตัดสินให้ด้วยนะฮะ
พฤหัสศุกร์ค่ะ
กี่โมงครับ
สองทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่ไหมจ๊ะถูกไหมน้องไอซ์
สุขไหมครับพี่ไอ้
เอาไอซ์ฟังเขาเนี่ย
โอ้โหกำลังตั้งใจเลยตั้งใจทำงานเลยวันนี้
กลเกมรักพฤหัสศุกร์ สองทุ่มครึ่ง
ถูกไหมครับ
ถูกไหมฮะ
สุดยอด
วันนี้มาเชียร์ใครครับ
เชียร์น้องกราฟค่ะ
ไหน ได้ยินได้ยิน
น้องกราฟน้องกราฟ
น้องกราฟน้องกราฟ
เขามาเชียร์น้องกราฟ
ของ
เอาพัด
นี่จ้ะ
นี่ครับขอบคุณครับ นี่ก็ได้พัดง่ายๆไปเลยนะครับอีกสักข้อไหมเป็นไต่
ได้ดิมาเลยครับเรายังไงดี Series ดวง
คำถามข้อต่อไป น้องกองทัพพีค
ครับ
และน้องมิ้น เล่นละครด้วยกันเรื่องอะไร
ชื่อเรื่องนะครับชื่อเรื่องด้วย
ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องอะไร
พร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม
ยกมือนะยกมือตรงคำว่ายกนะ
3 2 ยก อุ้ยพี่
คนเดียวกันปะที่อยู่
ใช่เฮ้ยเสื้อน้ำตาล
ใช่ริมรั้ว
น่าริมรั้วเชิญเลยฮะ
พี่เลยครับใช
นี่พี่ยกมืออยู่พี่ได้พี่กำลังจับอยู่
่ กา เดินไปล็อกน่ากลัวมากเลยพี่ กาเดินไปล็อกน่ากลัวมาก
กาเดินมาบอกว่าเอามานี่มานี่มานี่
เหมือนจะหิ้วคองานแต่ไม่ใช่เชิญหน้าเวทีเลยครับ
เดินมาเลยครับ ฮะ รักมิ้น รักมิ้นค่ะ น้องมิ้นคะรักมิ้นค่ะ
รักมิ้นค่ะ มิ้นก็รักพี่ค่ะใช่ปะ
น้องมิ้นกำลังเคร่งขรึมในการเซ็นอยู่ฮะ น้องกองทัพพีคกับน้องมิ้นเล่นละครด้วยกันเรื่องอะไรครับ
ชื่อเรื่องว่า
ชื่อเรื่องอะไรครับ ดุจอัปสรถูกต้องไหมฮะ
ถูกไหมครับ
มาเชียร์ใครครับ อ๋อ
มาเชียร์น้องครับ
มาเชียร์น้องกำค่ะ ขอบคุณครับอ่ะ
แน่นอนจริงๆเยอะจริงๆ
เยอะจริงๆ กระทิงเอาอีกเปล่า ไม่เอาแล้วเหรอ
โอ้มีก่อนด้วยเอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า
ไม่เอาแล้วกระทิง กระทิง จะเซ็นหมดแล้วนี่ ใช่ไหม
ทีมงานกระซิบมาว่าที่อยู่ในมือของคุณกระทิงตอนนี้กองสุดท้ายแล้วครับ
ใช่หรอ
ธรรมดาที่ไหนตบมือกันใหญ่เลยจะได้กลับบ้านแล้วตอนนี้รู้สึกโล่งแล้ว
โอ้โห ตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลาสมควรที่เราจะ
ปิดไลฟ์
ปิดไลฟ์กับทางบ้านนะครับผมใช่ผู้ชมทางบ้าน
กับ ผู้ชมทางบ้านนะจ๊ะ ก็ตามเวลาของเรานะครับ6 โมงตรง
6 โมงอุ้ยเอาจริงเราปกติเราจะประมาณแค่5 โมงครึ่ง ตอนนี้เรามายาวมาถึง6 โมงก็คือ
ไม่ได้จริงเพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้นักแสดงเราคับคั่ง
ใช่ค่อนข้างเยอะมากเลยด้วย
เพราะคนเยอะด้วยแล้วก็แฟนคลับก็เยอะด้วยนะ จ๊ะ
ครับก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านมากๆนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์กันแล้วก็เรายังมีวันพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้เนี่ย
ประชาสัมพันธ์หน่อยวันพรุ่งนี้เราจัดที่ไหน
ใช่วันพรุ่งนี้เราจัดอีกที่หนึ่งก็คือที่บิ๊กซีพระราม 4นะ
เพื่อนบ้านข้างๆเรานี่เอง
ใช่เพื่อนบ้านข้างๆเราก็จะโอ้แต่ว่าจะไม่มีไลฟ์สดให้ดูแล้ว
นะจ๊ะ เรามีวันที่1 ที่2วันที่ 3
ถ้าอยาก มาเจอนักแสดงของพวกเราก็ให้มาที่บิ๊กซีพระราม 4นะฮะ
บิ๊กซีพระราม4 นะครับ
ประมาณเริ่มแจกเนี่ยประมาณ 11:30
11:30 ถึงเที่ยงครึ่ง
เราต้องมารับบัตรคิวก่อน ใช่
จะ 11:30ถึงเที่ยงครึ่งเนี่ยคือนักแสดงเริ่มเซ็น
มีใครบ้างเดี๋ยวก่อน ใช่วันพรุ่งนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้นี่ก็
ถ้าอยากจะ มีใครบ้าง
แน่น
มีใครบ้างพี่โต
มีน้องริวน้องแยมพี่แมทพี่มิ้นท์ชลิดาพี่บอยปกรณ์ทีมอแมนด้า
ครับ โอ้
มีพีรวิทย์น้องตีมีเซนต์แล้วมีน้องอู๋ที่เล่นกลเกมรักเหมือนกันโอ้โหเขาบอกเลยว่า
เต็มด้วย โอ้โห แน่นเหมือนกัน
พรุ่งนี้ก็แน่นไม่เท่าไม่แพ้วันนี้เหมือนกัน
ไม่แพ้วันนี้คือห่างกันแค่1คนเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ก็ถ้าสะดวกก็มาเจอกันได้วันพรุ่งนี้นะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มานั่งดูไลฟ์กันแล้วก็มาให้กำลังใจกับพวกเรากันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมขอบคุณครับ
ครับ นะจ๊ะ ขอบคุณครับบ๊ายบาย แต่สำหรับเราตรงนี้ทุกคน
ยังอยู่ต่อ
เรายังอยู่ต่อนะครับเราเพิ่งปิดไลฟ์กันเฉยๆ
กระทิงหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยกลับบ้านแล้วเหรอ
กระทิงหมดแล้วเหรอกระทิงกลับแล้วเหรอ
กลับบ้านกันดีๆนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยยัง คุณจะไปไหนไม่ได้คุณกระทิงคุณต้องอยู่ที่นี่ก่อน
อยู่ก่อนแฟนคลับเขาเรียกร้องขนาดนี้
ใช่แล้วก็
ไปเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อน
โอเค
อ๋อน้องกระทิงมาเซ็นนะฮะเรียกน้องกระทิงแล้วมันแบบ
ไม่ได้ดิเราต้องน้องกระทิงดินะเขาน่ารักขนาดนี้เราต้องน้องกระทิง
ไม่ได้นะ อ่ะใครที่ถ่ายรูปไปวันนี้นะครับก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับผมปฏิทินช่อง3ปี2567 Day 3ติดไว้ด้วยนะแล้วก็อยากเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับผม
Day 3 นะจ๊ะติดแฮชแท็กด้วยนะ เราจะได้ไปดูกันนักแสดงเราจะได้ตามไปดูกันว่าเอ้ยมีรูปใครสวยๆหล่อๆบ้าง
ตอนนี้นะฮะกองของเราของปฏิทินเรานะครับ ก็อยู่ที่ข้างหน้า
กองจริง
กองทัพพีค
กองทัพพีคตรงนั้น
กองจริงๆกองทัพพีคแล้วก็น้องมิ้นนะฮะ
แน่นเวอร์
แล้วตอนนี้น้องกัฟก็คือ นั่งรอ
ว่างละนั่งรอคุยเล่นกันหน่อยไหม
เป็นไงบ้างน้องกัฟเมื่อยไหม
ไม่เมื่อยครับ
ไม่เมื่อยนะไม่เมื่อย จริงๆอยากคุยกับน้องมิ้นน่ะแต่พี่ก็แบบ สงสารเพราะว่า
กลัวเขาจะไม่ทัน
กลัวจะไม่ทันกลัวจะแบบ
แต่ว่า
พะวง
ใครนะครับ ใครนะ
ครับมีแฟนคลับมาจากบราซิลด้วยอ่ะ
โอ้เราต้องกล่าวทักทายเขาหน่อย
โรนัลโด
โรนัลโดไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ โอ้
ครับ
เนย์ม่าร์
อันนี้คือภาษาบราซิล
ภาษาบราซิลทุกคนรู้จักไง
โอ้ รู้จัก อะไรนะครับ โอ้โห เนืองแน่นจริงๆมาพี่ยูโร
ว่าไงจ๊ะ
ตอนนี้มีใครที่
จริงๆอยากคุยกับน้องมิ้นมากเลยอ่ะ
คุยเลยผมมั่นใจว่าน้องเขาสามารถเซ็นไปด้วยคุยไปด้วยได้
อยากคุยกับน้องมิ้นแต่ว่าแบบว่า กลัวน้องจะแบบว่าพูดเราไม่เซ็นไง
เซ็นน้องเขาทำได้น้องเขาบอกน้องเขาฝึกมานี่
ใช่เพราะว่าน้องเขาแบบจริงๆตอนนี้คืองานเขาแน่นมากเขาแบบมีโอ้โห3 เรื่องสี่เรื่องด้วยไม่ได้ 3 เรื่อง
ก็เรียกว่าตอนที่เราคุยกันว่าวันนี้นักแสดงมีใครบ้างเล่นละครเรื่องอะไรบ้าง
อ่า คือน้องมิ้นประมาณ5 บรรทัด
ใช่น้องมีทุกเรื่อง
ใช่ เอาจริงๆ
เยอะมาก
จริงๆน้องมิ้น
เรา
น้องมิ้นพี่อยากคุยกับน้องมิ้นอ่ะ เนาะ <laughs> ขอเสียงให้น้องมิ้นหน่อยแล้วเป็นกำลังใจให้น้องหน่อย
เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหก
ใช่
สองบรรทัดจริง เยอะเวอร์
ไหนคะ
คือน้องมิ้นเนี่ยตอนนี้เล่นอยู่ มีละครอยู่4 เรื่อง
มีอะไรบ้างตอนนี้
มีอะไรบ้างน้องมิ้น
ที่ฉายอยู่กลเกมรักค่ะมีวันนี้
จ้า
แล้วก็พอออนมีดุจอัปสรกับนี่ค่ะ
กองทัพผีเล่นด้วยกันเรื่องดูดับ
แล้วก็พีค
แล้ว
สอน
อะไรอีก
ก็ถ่ายทำอยู่โทษฐานที่รักเธอกับพี่นาย
กับพี่นายเขาฐานที่รักเธอแล้วมีอีกเรื่องนึง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดไง4เรื่อง
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวกับริวค่ะ
อ๋อเรียกว่าแบบโห
เยอะมาก
แน่นสุดๆอ่ะ
น่ารักเนาะ น่ารักมาก
คือแฟนคลับน้องมิ้นไม่ว่างแน่ๆ
ใช่คือมีปีหน้ามีให้ดูตลอดทั้งปี
ใช่คือเปิดไปแบบเรื่องไหนก็เจอ
ใช่น้องมิ้นถามนิดนึงว่า character เรื่องไหนยากสุด
อันนี้อยากรู้
อยากรู้อยากรู้ น้องมิ้นบอกว่ายากทุกเรื่องค่ะ
ดูจากสายตาแล้วหันกลับมาแบบมันก็ทุกเรื่องอะพี่
น้องมิ้นบอก ยากทุกเรื่องเลยค่ะอะไรเงี้ย
ยากทุกเรื่อง แล้วชอบดีกว่า
ชอบเรื่องไหนที่สุด
ชอบตัวละครไหน
ชอบทุกเรื่องเลยค่ะแต่ว่า ถ้าให้เลือกก็จะเป็น ดุจอัปสรแล้วก็โทษฐานที่รักเธอ
อันนี้คือที่ชอบหรือว่าที่บอกว่ายาก
ที่ทั้งชอบทั้งยาก
อ๋อ
เพราะว่าเป็นดราม่าแบบหนักอยู่
เพราะว่าคุณต้องเล่นเป็นนักการเมืองใช่ไหม
ใช่อุ้ยอุ้ย เล่นกับหนูสองเรื่องเลย
<laughs> ผม ใช่ผมอยู่กับคุณสองเรื่องเลยไม่
คุณก็ไม่เบาเหมือนกันแหละ
ผมอ่ะ
อ่ะคนนี้ก็เหมือนกันฮอตเหมือนกัน
แล้วแปลกเลยรู้ป่ะ คือผมอ่ะเล่นกับน้องมิ้นเนี่ยคือเป็นรับเชิญทั้งสองเรื่อง
อืม
ดูดับสอนเนี่ยผมไปรับเชิญเป็นคุณหมอ
ครับ ตอนนี้
โทษฐานรักเธอไปรับเชิญเป็นนักการเมือง
โอ
แล้วคือทั้งสองบทอ่ะเวลาคุยกับน้องมิ้นอ่ะ
้ ครับ
บทยาวมาก
คือทั้งหมอทั้งนักการเมืองเลยเชียว
ใช่ ยาวมากแล้วน้องมิ้นตอบหรือปะอ๋อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วไงต่อคะแล้วไงต้องทำยังไงคะไอ้
เหรอคะ
คือ
นี่พูดอยู่3 หน้า
เหมือนร้องเพลงอ่ะ
พูดอยู่คนเดียว
โอ้
ใช่เล่นเป็นหมอจิตแพทย์
อืม
ซึ่งในหมอจิตแพทย์เนี่ยเวลาเขาบอกคุยกับลูกคุยกับ คนไข้เนี่ยจะต้องไม่เครียดเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
ครับ ปล่อยสบายๆตาแข็งเลยดิ
อีนี่บทเยอะไง ตาแข็งเครียดเลย
เวลายืนพูดตาแข็ง
บทเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ออกค่ะแล้วยังไงต่อคะ ตาใสไป
แล้วเรื่องไอ้ เมื่อตะวันลับขอบฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาว
ไม่มีขอบด้วย
ไม่มีขอบ
เมื่อตะวันลับฟ้า
ก็จะเป็นเวลา
เมื่อตะวันลับฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาว
ใช่ค่ะ
คือเรื่องเนี้ยมัน feel แบบเกาหลีมากๆใช่ไหม
ใช่
เป็นอารมณ์ Series feel good
ใช่ ใช่ค่ะเป็น feel good
เป็น feel good
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
เออเป็นไงบ้าง
ตัวละครเรา
ก็ เป็น พ่อแม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับใคร กับริวเหรอกับริว
ริวกับริว มีน้ำฟ้ากับมีนด้วยค่ะคู่นี้
อ่
อ่
เข้ามากค่ะเข้ามา
า
า
ก
มีน้ำฟ้ากับน้องมีน
พรุ่งนี้เราก็จะได้เจอเอ้ยเราเจอแล้วเมื่อวานมีนิชคุณ
เราเจอน้องมีนเมื่อวานใช่
ใช่มี
เป็นไงบ้างสี่คนนี้เวลาอยู่ด้วยกัน
ก็ ผู้กำกับ ถือไม้เรียว
อ๋อ
<laughs> ผู้กำกับหรือว่าพี่ตู่
ทั้ง
ทั้งคู่เลยผมดูแล้ว
หมดเลยค่ะ เริ่มแบบเสียงแข็งแล้วถ้าอยู่ด้วยกัน
ต้องปราบเด็กซนหน่อย
เออใคร
ใครซนสุดใครซนสุด
เออใครโซนสุด
ซนทุกคนเลยค่ะ
หนูเองอะค่ะ
ยิ่งไม่เกี่ยว
อ๋อ
ยิ่งน้ำฟ้าอยู่กับริวนี้ก็คือแสบมาก
เอ้ยเขาสนิทกันคู่
โอ้ยแน่นอนอยู่
ๆสนิทกันมากค่ะ
นั้นอ่ะ
แล้ว
ใช่แล้วก็ มีนิชคุณตอนแรกก็ดูเงียบๆแต่พอ
เป็นไงล่ะ
ไม่จริงค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นเขาเป็นลูกศิษย์พี่ทิงค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม เมื่อวานเขาบอกเขา
อุ้ยแย่ละ
เห็นพี่ทิงเป็นยังไง
เป็นคนกวนๆเมื่อวานเขาบอกเขากวน
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนกวนๆเขาไม่ได้นิ่ง
ๆเออจริงป่ะ
เขาสารภาพมาแล้ว
เขาเป็นนั่นแหละค่ะลูกศิษย์พี่ทิงพี่ทิงคลอดมากับมือ
ใช่แต่ผมพอจะเห็น
ลูกศิษย์พี่ทิงเหรอ
story ของสองคนนี้อยู่ผมก็ค่อนข้างจะเชื่อเขานะว่าเขาไม่ใช่คนนิ่งๆ
พี่ทิง ทำไมถึงมีคนแบบว่าอยากเป็นลูกศิษย์พี่ทิง
ไม่เข้าใจเหมือนกันอยากไปขี่มอเตอร์ไซค์มั้ง
เออ พี่ทิงเขาบอกว่าน้องมีนเนี่ยน้องมีนเป็นลูกศิษย์คุณ
ขึ้นมาก็มีงานทำ
กลับ
ยังไม่กลับเขาเมาส์คุณ
แม่ยังไม่กลับ
น้องมีนเขาเดี๋ยว น้องมีนเขาเมาส์คุณเขาบอกว่า
มาว่า
น้องมีนเนี่ยน้องมีนนิชคุณเนี่ย
ครับ
อยู่ในกอเนี่ยก็คือแบบเป็นคนแรกๆเป็นคนนิ่งๆแต่หลังๆเนี่ยเริ่มซนเริ่มมีความกวนๆบอกว่าเป็นลูกศิษย์พี่ทิง
เขาบอกว่าแบบสิ่งเนี้ยเป็นเพราะว่าพี่ทิง
ว่างๆอ่ะมีนจะคอกับพี่ทิงแล้วพวกหนูก็จะไปป่วน
ยอมรับเอ้ยแก้ข่าวหน่อยไหม เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
คือมีนะครับ น้องมีเนี่ยผมมาเจอมานานแล้วแล้วเราเป็นทีมบาสเดียวกันด้วยครับเล่นบาสด้วยกันที่โรงเรียนเลยนะเป็นทีมโรงเรียนที่นอนอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะมันไม่ใช่คนนิ่งๆนะไอมีนะครับมีนิชคุณนะ
เล่นบาสด้วยกัน เริ่มเลยเหรออันนี้เริ่มเลยใช่ปะ
ใช่มีนิชคุณ
มันไม่ใช่คนนิ่งๆนะ
เออ
คือจริงๆแบบว่า
ตอน 225
225
25 ครับ
ครับผมนะมาต่อคิวเลยต่อ
ครับก็คือมีนจริงๆแล้วอ่ะมันอายคือเราก็พยายามแบบว่าให้น้องมันอ่ะอยู่กับทุกคนได้อะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วคือ อีกเยอะที่ยังไม่เห็น ท่าแท้ของเขา ไอซ์ก็ด้วยครับ
เหวี่ยงไปโดนได้ไงก็ไม่รู้งง
ไอซ์ก็ด้วย
คุณทิงคุณเป็นอะไรกับคุณไอซ์เนี่ย
คือเดี๋ยวผมหา
เดินไปหาเดินไปหาเดินหาหน่อย
เดินมาหาเดินมาเดิน มาแต่ตอนเนี้ยไมค์อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
อ่ะโอเค
หายไปไหนก็ไม่รู้พี่ผมหาไม่เจอ
ไอซ์เป็นยังไงบ้างครับเพื่อน
ก็โอเคเพื่อน ดีครับ
นี่ครับอันนี้เซ็นไปเยอะแล้วยังครับ
เซ็นปีแรก
อ่ะ
ปีที่สี่ปีที่สี่ครับ
แล้วเหรอครับ
สี่
แต่ แล้ว น้องถามว่ามาสายทุกปีไหม
เฮ้ย
น้องยาดาถามว่า
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างครับเพื่อน
นี่สวยไหมลายเซ็นสวยไหม
โอ้โหสวยมาก
สวยที่เซ็น
ฮะ
หมายถึงลายเซ็นสวยเหรอ
ใช่สวย
ทำไมต้องมองน้อง Yada ตอนสวย
<laughs> ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ